螺旋焼却砲。
พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่สุ่มทัดล่ะครับพี่ <laughs> ดูตัวผมด้วย เขาเรียกว่าอดมันไม่กินเผ็ดอดเค็มไม่กินมัน ทุย อดหวานไม่กินเค็มอดเปรี้ยวไม่กินเผ็ดเฮ้ยสรุปว่า อดเค็มไม่กินมันแล้วกัน <laughs> เฮียอะไรกูวะเนี่ย ก็ที่แน่นอนว่า ตั๋วมันไม่พอครับ ไอ้ มันก็หมั่นไส้จริงๆเลยนะทัตสึมากิแต่ว่าเสียใจด้วยนะน้อง เพราะน้องเนี่ย ผมคิดว่ามันกากเกินนะครับในเมื่อมันไม่มีคอ ของ ปูบอมนะครับผม <laughs> มันก็จะนิ่มเหมือนกี้เลยก็ว่าได้เอาเลยครับวันนี้เราจะไปตบทัตสึมากิโชว์กันนะครับว่าถ้าทัตสึมากิอยู่ในทีมแล้วเนี่ยจะบอบบางเหมือนขี้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เออความแค้นนี้เราต้องชำระให้กับจีนอสนะครับทุกคน เอาละฮะอันนี้คือศัตรูที่เข้ามาตบผมนะครับโดยผมไม่ตั้งตัวนะผมอยู่ขวาขวามือนะครับดูดีๆฮะจรวดสำเพ็ง ตบชะนีเปี้ยง <laughs> เราจะแก้แค้นให้กับจีนอสเพราะว่า มันล่ออาจารย์ไปแล้วเออ อะไรกันล่ะครับเนี่ย มันแบบ มันกี้ชัดๆเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับผม <laughs> เอาไว้ อ่าเขาเรียกว่าแก้ตัวให้กับตัวตัวเองที่มันไม่พอนะครับเอาไว้รอ return แล้วกันนะ เอาละครับเรามาไล่ดูในอันดับกันเลยดีกว่านะครับว่า ทัตสึมากิจะยืนได้สักกี่น้ำกันเชียว <laughs> เขาเรียกว่าจะอึดตึกทนสักแค่ไหนเดี๋ยวเรามาไล่ตบกันแบบจ้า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 ตุ้ยจัดจ้านกันเลยทีเดียว เอาละครับคนที่หนึ่งฮะโอ้โหทัตสึมากิสี่ดาวหนึ่งดาวม่วงนะครับ มันจะยืนอึดถึกทนได้แค่ไหนกันเชียวโอ้โหเปิดก่อนซะด้วยครับน้องทัตสึมากิจัง แป๊บแป๊บ damage ที่แสนจะเบ้าบงบ้องบิวเบาบิวของเขานั้น ก็ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะนะดูดิฮะ ต้องรอมันระเบิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะถึง turn ของตัวละครนั้นขยับมานะ เฮ้ย ไม่ตาย หยุดแค่ แล้วก็ปิ้ง โดนหมาตบแตกไปซะงั้นนะ มันบางเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม คุณคิดว่ายังไงฮะ อู้สี่ดาวสองดาวม่วงอย่างนั้นเหรอ ตบเลยครับผม อือหือกลัวที่ไหนล่ะครับ โอ้คอเด็กดอก เอาละครับ รอบนี้น่าจะเฮ้ยคอเด็กดอกที่ไหนนี่มันคอกิโล ดูผิดนะครับต้องขออภัยฮะ เขาใช้เด็กดอกด้วยผู้ boost damage อย่างนั้นเลยอันนี้มันทีมทดลองใช่ไหมหมาแม่งแรงชิบหายเลย เอาละครับจรวดสำเพ็ง ยิงที่นี่เปียง เอ้ยไม่ตายครับโอ้โห เฮ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยได้ข่าวว่าทัดก็อึดเหมือนกันนะครับ หรือเปล่า เฮ้ยรอบนี้ทัดอึดจริงนะเนี่ยหรือว่ามีพี่ห่ำดำแชร์ damage วะ น่าจะใช่ ดูดิแทบจะไม่เข้าครับทัตสึมากิ หินระเบิด โอ้โห เล็ดติดหน้าจออะไรเบาเกิน อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็จรวดหำรอยนะฮะ ปิ้ง โอ้โหเบาเกินเบาเกินไปหรือเปล่าน้องทัศน์ เฮ้ยเบาหรือว่าแรงวะหรือว่า damage เขายังปั้นไม่สุดเหรอ นี่แน่หมาน้องยังโคตรแรงกว่าแต่งั้นน่ะเจาะกระบาลมาเงกหนึ่งทีนะครับ รอบนี้นะครับจรวดบิ๊กไซสำเพ็งยิงชะนีอะเจ้อเปียง เฮ้ย ลุกขึ้นมาอีกแล้ว เจ้าทัตสึมากิ ครับหมาก็เตะหน้าตันโอ้โหพี่หำดำรับ damage แบบโคตรเยอะเลยว่ะดูดิฮะ แชร์ damage แบบเต็มๆอ่ะแล้วก็ระเบิดอีกแล้วครับ โอ้โห ติดหน้าจออีกแล้วเจาะกระบาลคืนไปหนึ่งถ้าพี่หำดำแตกทุกอย่างน่าจะจบนะครับ ปิ้ง โอ้โหอะไรครับเนี่ยเจาะกระบาลคืนอีกหนึ่งที และจังหวะนี้ หมาเข้าไปตบครับหมูหมาเขาไม่ใช่หมาเราโอ้โหหมาแตก แล้วก็ จรวดบิ๊กไซสำเพ็งไรชนี ทุย เปียง โอ้โหพี่หำดำแตกแน่นอนว่าทัตสึมากิจัง ไม่เหลือแล้วน้อง ไม่เหลืออะไรคุ้มกระราห่ำแล้วเอาละครับผม ทรายฟ้า เป๊ะ เออ อะไรกันล่ะครับเจาะกระบาลคืน ลาก่อนน้องทัศน์ถ้าหมาน้องตบพี่ไม่ตายเนี่ยน้องทัศน์ก็จบแล้วปิ้ง เรียบร้อยครับน้องทัศน์ ลาก่อนด้วยจรวดบิ๊กไซสามเพลงยิงชะนีอะ ปิ้ง ฝากไว้ก่อนเนอะก็หาแย่งอาจารย์ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยเอาครับ เราก็ตบไปแล้วตรงนี้ต่อครับโอ้โห ทัตสึมากิอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย พลังเยอะๆนี่มันทัตสึมากิกันดีจังเลยนะ อ่ะมาตบพวกการล้างแค้นเพราะว่าผมอิจฉาแล้วกันนะครับโอ้โห เฮ้ยเขามีบัฟตาพิเศษด้วยยังเกี่ยมเลย เปี้ยง โอ้โหทัดไม่ตายครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าน่าจะจบด้วยตีนหมาแปะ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 ปิ้ง เออ <laughs> ทัตสึมากิจัง น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โปเต้ไม่วางมา <laughs> โอ้โหมาไล่ดูเรื่อยๆนะ มันจะมีใครบ้างโอ้โหทัตสึมากิจังสี่ดาวหนึ่งดาวม่วงยืนหล่อเท่ ทดสอบวัด damage หรือเปล่าน้อง นะแต่น้องน่าจะไม่ได้ออก skill บิ๊กไทยิงจะนี โอ้ เรียบร้อย จบรักเมื่อกี้โคตรว่องไว ไปฮะไปต่อฮะ ปิ้งไม่มีเฮ้ย ปิ้งไม่มีครับผม ปิ้งโอ้โหสี่ดาวหนึ่งดาวม่วง ยิงกันครับ จะเอาไว้ทำมะขามเผาอะไรครับ <laughs> โอ้โหวัคซีนแมนนี่มัน combo ในฝันแต่ว่าเลือดกิโลเลือดเทียมมันไม่อึดนะน้อง น้องพลาดแล้วแหละ เยอะเปี้ยง วัคซีนแมนน้องแตกกระทัดแตกโอ้โห ไม่เกิน อะไรกันแล้วครับเนี่ย <laughs> คือน้องบางมาก น้องบางจริงๆนะ ไม่รู้ว่าโดนตัวไหนมานะน้องนะ โอ้โหเอาเลยครับรอบนี้ก็วัคซีนแมนอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันทีมในฝันใช่ไหมแต่วัคซีนแมนนี่ท่าทางจะอัดมาแน่นแต่ว่าลาก่อนนั่นน้อง โอ้โหวัคซีนแตกทัดแตกจบเลย ไวเกินอะไรกันล่ะครับ ไม่มีตัว damage น้องจะทำอะไรได้นะครับเนี่ย มาดูทีมต่อไปฮะเฮ้ยไม่มีใครมาวางแล้วหรอม โอ้ยและคุณอย่าบอกนะคุณก็วางไม่ ไม่มีอย่างไหมเนี่ยโอ้ ไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ยขอแบบเดือดๆโอ้โห สี่ดาวสองดาวม่วงอย่างนั้นเหรอ เอาดิครับอย่างนี้ต้องโดนยิงทิ้งให้หมด นี่มันทีมอะไรกันวะเนี่ย วัคซีนแมนกลับมาอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ แล้วปกระแทกไปปิ้ง ความแรงนี่มันอะไรกันไม่ระคายเคืองผิวเลยพี่แทงท็อป แล้วก็ มีลูกจากแทงท็อปอย่างนั้นหรือเปี้ยง อุ้ยลุกขึ้นมาแต่วัคซีนแตก น้องก็จะ damage เบาอย่างตดเพราะไม่มีวัคซีนกระจายอะนะ เออเจาะกระบาลเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็โดนระเบิด แล้วก็ ตบครับผมปิ้ง เรียบร้อย นี่เหมือนขี้เลยครับ หมายถึงกูนี่แหละเออ